ก็ต่อกับ รถ101หนองคูโคกคันนี้นะครับผม เครื่องเกียร์ไม่เหลือแล้ว เหลือแต่เฟืองท้ายคานหน้ากับตัวถังกับคัสซีนะครับตัวนี้ ลูกค้าซื้อเครื่องเกียร์ไปแล้ว10 ล้อคันนี้เฟืองท้ายไปแล้วแต่ว่าเครื่องเหลืออยู่นะครับ10 ล้อคันนี้เหลือเครื่องอีซู 6BB นะครับตัวนี้ขับมาจากจังหวัดชัยภูมิ สำหรับรถ F18 คันนี้เราก็เหลือนะครับ ยังไม่มีลูกค้าจอง คือรถคันนี้เอกสารคู่มือไม่มีนะครับบอกเลย เป็น F18 หัว F18 วางเครื่อง EH 700มานะครับผม เห็นเจ้าของรถบอกว่า เอกสารทะเบียนคู่มือไม่มีถ้าจะเอาเอกสารทะเบียนคู่มือต้องได้เสียตังค์เพิ่มอีก 50,000 นะครับ หัวฟูโซ่ก็ มีนะครับหัวฟูโซ่ตัวนี้น่าจะเป็นหัวตัวแรกมั้งครับผมว่า ตากลม ตู้นวดข้าวก็ยังเหลือนะครับเหลืออีก2ตู้อยู่ตู้หนึ่งเป็นตู้6 ฟุต6 ฟุตหรือ7 ฟุตครับใหญ่มากน่าจะ7 ฟุตแล้วก็5 ฟุตจัมโบ้นะครับผม อันนี้เป็นพื้นที่ด้านหลัง สุดของที่เลยนะครับ ผมกำลังสร้างบ้านนะครับผมตรงนี้ เห็นไหมครับ ช่างเพิ่งขึ้นได้มาทำนะครับเพราะว่าช่วงบ่ายฝนหยุดตกนะครับ ก็ตามสัญญาจ้างก็365วันนะครับ365วันนะครับสร้างบ้าน หลังนี้ ตามสัญญาจ้างนะครับ ก็สำหรับรถ10 ล้อคันนี้ที่เราเอามาจาก คันนี้ซื้อมาจากอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับเป็น10 ล้อช่วงล่างของหน้ายาวคัสซีของหน้ายาวคานหน้าของหน้ายาวแต่ว่าวางหัวฮีโน่ FC มาเครื่องเป็นเครื่อง6 สูบของ 6BF นะครับผม เครื่องสุดยอดมากเลยเกียร์เป็นเกียร์ JCM นะครับ6 เกียร์เดินหน้าถังน้ำด้วยนะครับผมชำแหละนะครับผม มาต่อกันเลยที่รถแม่นกก็ยังเหลือนะครับรถแม่นก คันนี้เป็นเครื่อง JO8 นะครับยังไม่ได้เอาไปชำแหละเลย รอสถานที่ชำแหละยังไม่ได้ว่างนะครับผมตัวนี้เป็น เบนซ์เครื่องกลาง JO8 สำหรับรถ เสียงอีสานคันนี้นะครับ คันนี้ทะเบียนแจ้งม.79 แต่ว่าเครื่องมีปัญหานะครับเครื่องไม่ติดคันนี้เอามาจากชัยภูมิรถเบอร์5นะครับชุมแพชัยภูมิ สำหรับรถ 6 ล้อหน้ายาวคันนี้สภาพก็โอเคนะครับ ภายนอกสวย เครื่องดีมากครับคันนี้ คัสซีสวย เอกสารทะเบียนน่าจะขาด 2 ปี รถป้ายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคันนี้ น่าใช้นะครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวเลขเครื่องยนต์ไม่ตรงกับเล่มคู่มือนะครับคันนี้ ผมก็ขายไม่แพงไม่แพงนะคันนี้ผมขายอยู่แสนต้นเองนะ ไม่แพงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อด้วยเจ้าคุณปู่โบราณเราเลย ช่วงล่างโอ้ใหญ่มากครับผมฮีโน่ ZM มาดูหน้าตาเรา ผมชอบเลยครับคันนี้ คลาสสิกมากเลย นี่นะครับเซียนนำโชคนะครับนี่ มีใครอยากเอาไปโชว์หน้าร้านกาแฟหน้าร้านอาหารได้นะครับสำหรับรถโบราณคันนี้ หัวเก๋งถ้าจะเปิดเช็คดูเครื่องนี้ เปิดข้างได้นะครับ ตรงนี้นี่เปิดแบบนี่เห็นไหมตัวนี้เป็นหัวเก๋งโตโยต้านะครับ อีกคันหนึงก็อยู่ร้านเดิมนะครับ อยู่ร้านใน เราทำแพสาลี่ขายด้วยนะครับสำหรับแพสาลี่ตัวนี้ เอาไว้สำหรับขึ้นพวกอะไรนะรถเกี่ยวข้าวคูโบต้านะครับ ผมรับน้ำหนักได้6ตัน6ตัน5นะครับสำหรับแพตัวนี้ อันนี้เราทำเป็นเหล็กใหม่นะครับ